พวกเรา ประชาชาวไทย ประทูลชาติไว้ดวงใจมันในเสรี เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี สามัคคีเหนือชีวีต้องพลีเพื่อไทย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ที่เป็นนักรบหน้าจอแล้วก็พี่น้องอยู่ที่นี่วันนี้วันเสาร์คึกคักเป็นพิเศษใช่ไหมครับพี่น้องครับ มากเป็นพิเศษครับพี่น้องครับ ได้ฟังลุงกำนันคุยไปแล้ว ทางเดินของเราจะเป็นยังไงชัดเจน พี่น้องครับผมอยากจะ ชวนพี่น้องคุย อะไรที่เป็นเรื่องของหลักการนิดหน่อยนะครับ แต่ผมจะเริ่มต้น ด้วยวิธีการที่ จะบอกพี่น้องว่า ลองมองโลกในแง่ดี ลองเป็นคนมองโลกสวยสักนิดหนึ่ง ก่อนนะครับพี่น้องครับ สมมุตินะครับว่าเราจะมอง บ้านเมืองวันนี้เป็นแบบ โลกสวย สมมุติต่อไปอีกนะครับว่า เราจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ความจริงก็พยายามมาครั้งหนึ่งแล้ว เดือนกุมภาพันธ์ และเห็นว่าพยายามจะทำให้เกิดขึ้นจะให้มีการเลือกตั้ง สมมุติว่าจะเลือกตั้งกรกฎาคมสมมุตินะครับพี่น้อง แล้วการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้จริง รัฐบาลที่จะมาหลังจากการเลือกตั้ง จะเป็นรัฐบาลแบบไหนครับพี่น้องครับ เราจะได้ พรรคที่สามารถควบคุมผลการเลือกตั้งได้แน่นอน ซึ่งก็มีอยู่พรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นหลังการเลือกตั้งพี่น้อง เราจะได้ นายกยิ่งลักษณ์ คุณเฉลิม ณัฐวุฒิจตุพรปลอดประสบกลับมาเป็นรัฐมนตรีเหมือนเดิม แล้วเราจะได้นักการเมืองหน้าเดิมๆจากพรรคชาติไทยพัฒนาจากพรรคโน้นพรรคนี้พรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาเต็มสภาเหมือนเดิมไปหมด ดูจากผลการเลือกตั้งสวครั้งที่เมื่อเดือนที่ผ่านมาพี่น้อง เห็นไหมครับว่า พรรคเพื่อไทยสามารถควบคุมการเลือกตั้งสวได้มากเกือบจะเรียกว่าเกินคาดซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเลือกตั้งเสร็จ ได้รัฐบาลเสร็จได้สภาแบบนี้มาเสร็จอะไรจะเกิดขึ้นต่อ แล้วจะยังไงต่อ รัฐบาลชุดนี้ก็จะเดินนโยบายจำนำข้าวเหมือนเดิม พี่น้องเคยได้ยินรัฐบาลชุดนี้พูดว่านโยบายจำนำข้าวไม่ดีบกพร่องแล้วจะเลิกเคยได้ยินไหมพี่น้อง เขาไม่เคยพูด แล้วชัดเจนว่าเขาจะเดินต่อ เพราะฉะนั้น นโยบายจำนำข้าว กู้เงิน2 ล้านล้าน และยังแถมบวกนโยบายประชานิยมใหม่ๆซึ่ง อาจจะรวมถึงนโยบายเพิ่มภาษีแวตขึ้นไปอีก 10% แล้วยังไงต่อ พี่น้อง ไม่พอนะครับรัฐบาลชุดนั้นเมื่อจะเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาจัดการ กับบรรดาข้าราชการหัวแข็ง พวกที่ เคยแสดงท่าทีว่าเป็นพวกกปปส.แบบพวกเราเนี่ย แล้วก็จะจัดการยกระดับราคาการซื้อตำแหน่งให้สูงขึ้นไปอีก เพราะว่า คราวนี้ต้นทุนการเมืองที่ผ่านมาสูงมาก นะครับ แล้วยังไงต่อ รัฐบาลชุดนั้นบวกกับสวที่เข้ามาแล้วชุดนี้ ก็จะเข้ามาจัดการ กับองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นปปช.ศาลรัฐธรรมนูญกกต.แล้วก็จะเข้ามาปฏิรูปการเมืองไหมครับพี่น้อง เขา อาจจะไม่ปฏิรูปทางการเมืองแบบที่เราเสนอ แต่เขาจะใช้วิธีการปฏิรูปครับพี่น้อง โดยจะแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งเพิ่มอำนาจของนักการเมืองกำจัดกลไกการตรวจสอบทั้งหลายทั้งปวงให้พ้นทางไป พี่น้องคิดว่าบ้านเมืองจะสงบไหม บ้านเมืองจะสงบไหมครับถ้าเป็นแบบนั้นหลังการเลือกตั้ง พวกเรายอมไหมครับพี่น้องครับ พวกเราจะอยู่เฉยๆไหมครับพี่น้องครับ ผมว่าเราคงจะไม่ยอม ผมคนหนึ่งละครับผมไม่จ่ายภาษีแน่นอน เดือนมีนาที่ผ่านมาพี่น้อง30 มีนาเป็นวันยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาผมไม่ยื่นภาษีเงินได้ปีที่ผ่านมาครับ ผมไม่ยื่นยอมให้กรมสรรพากรปรับไป เท่าไหร่ก็ได้ แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ บอก ความลับกันไว้เกิดไว้เลยว่ามีอาจารย์ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาจำนวนหนึ่งที่ไม่ยื่นภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาเพราะว่าไม่อยากจ่ายภาษีให้รัฐบาลเอาไปโกง พี่น้องคิดว่าถ้าสถานการณ์หลังการเลือกตั้งถ้ามันจะเกิดขึ้น เป็นแบบที่เราวาดกันเมื่อกี้ พี่น้องคิดว่าจะมีคนมีประชาชนคนไทยอีกสักเท่าไหร่ที่จะไม่ยอมจ่ายภาษีแบบที่ผมทำอ่ะ พี่น้องจะไม่ยอมจ่ายด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรา รู้อยู่แล้วว่า ถ้ามองโลกในแง่ดีไปแบบโอเคเลือกตั้ง หลังเลือกตั้ง เรารู้ว่าพรรคที่คุมเสียง ผลการเลือกตั้งได้แน่นอนที่สุด ก็คือพรรคเพื่อไทยอย่างที่เราว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้ครับว่าเราจะได้รัฐบาลเลวนักการเมืองเลวเข้ามาบริหารประเทศเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่น้อง ผมที่บอกว่าไม่เสียภาษีแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายคนที่อยู่ที่นี่ที่บ้านก็จะไม่ยอมจ่ายภาษีด้วยเนี่ยไม่ใช่เพราะเราไม่ต้องการรัฐบาลใช่ไหมพี่น้อง เราไม่ต้องการรัฐบาลชุดนี้เราไม่ต้องการรัฐบาลของระบอบทักษิณเท่านั้น แต่เราต้องการรัฐบาลของประเทศไทยใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราต้องการรัฐบาลของประเทศไทยแล้วต้องเป็นรัฐบาลที่ดีด้วย ต้องเป็นรัฐบาลที่ดีของเราและของลูกหลานของเรา พี่น้องครับ เรารู้อยู่ว่าเป้าหมายการต่อสู้ของเราครั้งนี้ นับตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมา เราย้ำครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเราต้องการเดินไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยให้ประสบผลสำเร็จ แล้วเราก็ย้ำกันบนเวทีนี้หลายครั้งว่า หลายเรื่องที่เราจะปฏิรูปกัน ทำไม่ได้ โดยไม่มีรัฐบาลเข้ามาเป็นเจ้าภาพในการปฏิรูป และเรารู้ว่ารัฐบาลแบบนี้หรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแบบที่ว่าเมื่อกี้ก็จะทำการปฏิรูปไม่ได้ แถมยังจะขัดขวางการปฏิรูปเสียด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เส้นทางของเราจึงต้องนับหนึ่งด้วยการต้องเปลี่ยนรัฐบาลให้ได้ ทางที่หนึ่ง บอกว่าก็เปลี่ยนรัฐบาลด้วยการเลือกตั้งสิมีคนพูดอย่างนี้มีนักวิชาการที่ เห็นว่าประเทศไทยยังไม่ถึงวิกฤตที่จะ ต้องใช้วิธีการเปลี่ยนรัฐบาล โดยไม่ผ่าน วิธีอื่นนอกเหนือไปจากการ เลือกตั้งเท่านั้น นักวิชาการกลุ่มนี้ก็จะบอกว่าการเลือกตั้ง ถ้าเราออกแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะทำให้เกิด เขาเรียกว่า วาระการปฏิรูปประเทศไทยขึ้น หลังจากนั้น รัฐบาลก็จะนำไป ทำการปฏิรูป เราปฏิรูปโดยผ่านการเลือกตั้งนี่แหละราบรื่นที่สุดดีที่สุดเป็นที่ยอมรับของคน กว้างขวางมากที่สุดคนต่างประเทศก็ไม่ตั้งข้อสงสัย ไม่ รู้สึกว่าเราทำไม่ถูกกติกา พี่น้อง เวลาพี่น้อง ปกติ แล้วไปหาหมอ บอก หมอว่าผมไม่ได้เป็นอะไรมากคุณหมอครับผมแค่เพียงท้องอืดปวดท้องนิดหน่อย รู้สึกมีปัญหากับระบบการขับถ่าย หมอก็จะบอกว่าโอเคผมตรวจแล้วคุณไม่ได้เป็นอะไรหรอก คุณก็กลับไปบ้านเคี้ยวอาหารดีๆช้าๆไม่ต้องรีบ แล้วคุณจะย่อยอาหารได้ดีนอนหลับสบายถ่ายคล่อง หมอจะแนะนำแบบนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ป่วยอะไรมาก แต่ถ้าสมมุตินะครับพี่น้อง สมมุติว่าพี่น้อง มีอาการเป็นเหมือนกับจะเป็นมะเร็งที่ทางเดินอาหารที่หลอดลมอาหารแล้วพี่น้องไปหาหมอ หมอบอกว่าโอ้คุณเป็นมะเร็งนะ แต่ว่าผมจะแนะนำว่าที่คุณเป็นมะเร็งแล้วทำให้คุณระบบการย่อยอาหารไม่ดีเนี่ย ผมแนะนำให้คุณกลับไปบ้านแล้วก็เคี้ยวอาหาร ละเอียดกินอาหารช้าๆแล้วมันจะดี พี่น้องคิดว่าคนเป็นมะเร็งมันจะเคี้ยวอาหารแล้วกลืนอาหารลงคอไหม มันคงไม่ลงพี่น้องครับหมอถ้าแนะนำแบบนั้นมันก็ไม่ใช่หมอแล้วครับพี่น้อง มันจะเป็นควายเป็นช้างเป็นม้าไม่รู้ไม่ทราบ รู้ว่าคนที่เป็นมะเร็งที่ทางเดินอาหาร ตรงที่หลอดลมเนี่ย เขาต้องผ่าตัด เพราะฉะนั้นเขาจะให้คุณกินอาหาร โดยไม่ผ่านทางปากใช่ไหมพี่น้อง ต้องกินอาหาร โดยวิธีการพิเศษ แน่นอนละครับ ฉันใดก็ฉันนั้นครับพี่น้องครับเรากำลังเป็นมะเร็งที่ระบบการเลือกตั้ง ซึ่งแปลว่าเป็นต้นทางของระบอบประชาธิปไตย เราจึงไม่สามารถเปลี่ยนผ่านอำนาจทางการเมืองโดยการเลือกตั้งตามปกติได้ พี่น้อง เหมือนกันแหละครับกับการป่วยซึ่งวันนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะกินอาหารและให้มีกำลังโดยผ่าน หลอดลมได้หลอดอาหารได้ขอโทษ พี่น้องเพราะฉะนั้น ช่องทางของการเปลี่ยนผ่าน อำนาจความจริงก็คือการให้รัฐบาลคืนอำนาจกลับมาให้ประชาชนตามหลักการปกครองแบบประชาธิปไตยที่ใช้วิธีการเลือกตั้ง หรือแม้กระทั่งยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ก็ไม่ต่างกันวิธีการนั้นรักษาโรคของเราไม่ได้พี่น้อง ทางเดินของเราในช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมา 5 เดือนกว่าจะครบวันพรุ่งนี้180 190 วันนี้นะครับ พี่น้องครับ เรามวลมหาประชาชนไม่ใช่ว่าจะดื้อ เราไม่ใช่คนดื้อเรามีเหตุผลแต่เราตระหนักดีว่าเราไม่สามารถปฏิรูปประเทศไทยบนเส้นทางของประชาธิปไตยแบบเป็นตัวแทนได้ ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราจึงต้องใช้เส้นทางประชาธิปไตยทางตรง คำว่าประชาธิปไตยทางตรงเนี่ยแปลว่าเราจะไม่ใช้ กระบวนการเปลี่ยนผ่านถ่ายอำนาจโดยผ่านการเลือกตั้งตามปกติ คราวนี้เป็นเรื่องใหญ่ ก็เหมือนกับคนป่วยแหละครับพี่น้อง ถ้าเราไม่ปกติแล้วใช้วิธีการรักษาปกติไม่ได้ หมอต้องสุมหัวกันแล้วครับว่าเราจะรักษา การเจ็บป่วย ในทางการเมืองของเราอย่างไรถ้าเราไม่ใช้การเลือกตั้ง อย่างที่เราว่า นะครับ แน่นอนแล้วครับในช่วง5 เดือนที่ผ่านมาเรารู้ว่าการใช้กระบวนการประชาธิปไตยทางตรง ให้รัฐบาลคืนอำนาจ มาให้ประชาชนเนี่ยความจริงก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินความสามารถพี่น้องครับ ถ้า รัฐบาลยอมคืนอำนาจมาให้ดีๆไม่ ตุกติก คราวนี้ ประเทศไทยเราโชคไม่ดีครับ เรามีรัฐบาลที่ดื้อและด้านสุดๆของโลก หาที่ไหนเปรียบเทียบไม่ได้แล้วครับ ไม่คืนอำนาจและยังแถมนั่งทับอำนาจเอาไว้กอดเก้าอี้ไว้ ยื้ออำนาจซึ่งเป็นของมวลมหาประชาชนไปเก็บไว้ไปเอาไปใช้ แล้วก็บอกว่าอยากได้ก็มาแข่งเลือกตั้งเอา ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า เราทำอย่างนั้นมันปฏิรูปไม่ได้เพราะฉะนั้น วิธีการที่เราต้องทำก็คือต้องออกแบบครับพี่น้องต้องออกแบบว่าเราจะ เปลี่ยนผ่านอำนาจจากรัฐบาลมาสู่มวลมหาประชาชนได้อย่างไร ถ้ารัฐบาลอยู่ในสถานการณ์ที่ ยึดอำนาจกอดอำนาจเอาไว้ขนาดนี้ การออกแบบพี่น้อง ต้องบอกว่าอะไรที่เราต้องออกแบบมันแปลว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จ มันไม่มีสูตรสำเร็จพี่น้อง เราจึงต้องเดิน อย่างแรกสุดก็คือการทำความเข้าใจ กับประชาชนว่าทำไมเราจึงต้องปฏิรูป ทำไมเราจึงบอกว่าปฏิรูปเสร็จแล้วจะไปเลือกตั้ง ความจำเป็นทั้งหมดเนี่ยพี่น้องครับ ทำให้เราต้องใช้เวลานาน 4-5 เดือน แล้วก็หลังๆมาเราจะเห็นว่า ลุงกำนันของเรา กับพี่น้องมวลมหาประชาชน เริ่มเดินไปพบขอโอกาสพูดคุยแนะนำ กับข้าราชการกับพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งเป็น ส่วนประกอบหนึ่งของ รัฐบาล ให้เขาเข้าใจ นะครับว่าทำไมเราจึงมีความจำเป็นต้อง ใช้วิธีการ ปฏิรูปการเมืองโดยผ่าน เส้นทางประชาธิปไตยทางตรงโดยประชาชนโดยไม่ผ่านตัวแทนโดยไม่ผ่านสถาบันทางการเมืองอื่นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาพี่น้องจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็น หน่วยราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็เข้าใจและให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี แต่เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ เรายิ่งเดินใกล้เป้าหมายเข้าไปมากเท่าไหร่ การเมืองก็จะยิ่งร้อนขึ้น ยิ่งเดินเข้าไป ใกล้จุดศูนย์กลางอำนาจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราต้องยิ่งยากลำบากมากขึ้น เหมือนกันกับพี่น้องครับเหมือนกันกับที่เราต้องการจะได้พลังจากแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลของเรา เราเดินเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ได้พลังจากดวงอาทิตย์มากเท่านั้นแต่ก็ยิ่งร้อนขึ้นมากเท่านั้นเหมือนกัน ยิ่งใกล้ยิ่งร้อน ถ้าเราอยากได้พลังจากดวงอาทิตย์แล้วเราอยู่ไกลอยู่ในที่มืดเราไม่มีทางได้พี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ต้องบอกว่ายิ่งใกล้วัน เผด็จศึกของลุงกำนันมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องเพียรพยายามมากขึ้น อดทนมากขึ้น อากาศข้างนอกก็ร้อน อาจจะร้อนยิ่งกว่าการเมืองของเราสิอีกนะครับ ผมอยากจะเรียนพี่น้องงี้นะครับว่า แม้ว่ามันจะร้อนสักเพียงไหนพี่น้องครับ เราจะไม่หยุดกันนะครับเราจะร่วมกันตั้งสัตยาธิษฐานเราจะช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาดบ้านเมือง เราจะร่วมกันรังสรรค์รัฐบาลที่ดีของประชาชนให้ได้ เราต้องปฏิรูปประเทศไทยให้สำเร็จให้จงได้ถึงแม้ว่าการออกแบบการเดินหน้าต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ จะยากลำบากแล้วก็ เรียกว่าฟันฝ่ามากสักเพียงไหนก็ตามพี่น้องเราร่วมกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราต่อสู้แบบสันติอหิงสาครับพี่น้อง การจะไปคาดคั้นว่าต้องสำเร็จต้องจบต้องชนะแบบไหน ยังไงเนี่ย เป็นเรื่องที่ ตอบยากแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องเห็นแล้วว่าเราใกล้เข้ามาทุกวันแล้วผมเชื่อว่า ไม่นานนี้ เราจะต้องใช้พลังของมวลมหาประชาชนเพื่อที่จะปัดกวาดเสนียดจันไรทำความสะอาดบ้านแล้วบ้านเราจะสำเร็จสะอาดเราจึงจะ เดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยต่อไปได้ครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ